ครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ผมไมค์คนแสวงหาครับ คนเล่านิทาน คนเล่าเรื่อง เรื่องเล่าชาวบ้าน เรื่องอาถรรพ์ป่าอาถรรพ์ป่าอาถรรพ์ไพรเรื่องต่างๆครับผม สำหรับวันนี้ครับ ผมก็จะมาเล่าเรื่องเรื่องเล่ายุค 90 ครับ คือจะมีเด็กบ้านนอก2คนนะฮะ มุ่งหน้าที่จะหาที่เรียนต่อหลังจากจบมัธยมศึกษาปีที่ 6 แล้วครับ คือสมัยนั้นนะเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วนะฮะ การเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากและยากมากๆครับ 1. มหาวิทยาลัยเนี่ย ที่ไหนเนี่ยจะไปหาที่ไหนก็มันมีน้อยนะครับ แล้วสาขาที่จะเรียนมันก็มีน้อยอีกอะมันสาขาก็น้อยมหาลัยก็น้อยครับ แล้วการสื่อสารการติดต่อต่างๆเนี่ยฮะมันยิ่งยากลำบากใหญ่เลยไม่เหมือนสมัยนี้ครับมีโทรศัพท์ มีอินเทอร์เน็ต สามารถ search ดูข้อมูลต่างๆได้สมัยก่อนนะครับ ต้องรอโบรชัวร์จากมหาวิทยาลัยส่งมายังโรงเรียนมัธยมนะฮะ แล้วท่านเด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักคำว่าโบรชัวร์นะฮะโบรชัวร์ส่งจากมหาวิทยาลัยมายังโรงเรียนมัธยม แล้ว เด็กๆก็จะไปดูตามโบรชัวร์ตามห้องแนะแนวนะฮะห้องแนะแนว ก็ว่าเอ๊ะมันมีอะไรมหาลัยไหนเปิดมั่ง แล้วมันตรงกับสาขาที่ชอบไหม นี่นะครับยุ่งยากแล้วถ้าชอบนะฮะ ส่งใบสมัครไป ทางมหาลัยตอบรับกลับมาส่งไปอย่างเงี้ยขาดโน่นขาดเนี่ยเป็นเดือนๆครับกว่าจะทราบโอ้โหบางทีนะฮะ อ้าวมหาลัยเปลี่ยนการในอันนี้แล้วนะการรับสมัครเป็นแบบนี้แล้วนะกว่าจะรู้ข่าวไม่ทันครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่ว่ายุ่งยากมากครับสำหรับเด็กบ้านนอกที่จะไปสมัครเรียนเนี่ยเหมือนกันครับ เจ้าไม้กับทิศเนี่ยฮะไอ้สองคนเพื่อนรักกันตอนนั้นนะครับ อยากเรียนเกษตรครับ อยากเรียนเกษตร เพราะมีความฝังใจว่า ตอนเรียนมัธยมเนี่ยอยู่กับครูที่สอนเกษตรคือครูสมชายอินทรโชตินะฮะก็เรียกว่าเป็นไอดอลกันเลย อยากจะเรียนเกษตรนะมั่งเลยคราวนี้ ก็ไปเจอโบชัวอยู่โบชัวหนึ่งฮะ โบชัวเนี้ยเป็นวิทยาลัยเกษตร ของจันทบุรี แต่วิทยาลัยเกษตรเนี้ยอยู่ที่สมัยก่อนนะอยู่ที่กิ่งอำเภอเขาคิชกูฏ ครับ คือถ้าจะเรียนเกษตรเนี่ยที่เนี่ยโอ้มีเลยเป๊ะเลยกับสาขาที่ต้องเรียนคือพืชศาสตร์อยากจะเรียนมากไอ้เจ้าไม้ไอ้เจ้าทิศเนี่ยอยากจะเรียนมากสาขาพืชศาสตร์นะฮะแล้วก็ศึกษาเลยอ๋อต้องเรียนที่ วิทยาลัยเกษตรจันทบุรีที่กิ่งอำเภอเขาคิชกูฏตอนนั้นนะตอนนั้นเป็นกิ่งอำเภอนะครับเขาคิชกูฏ2 ปี แล้วก็ต้องมาต่อที่เกษตรบางพระที่ชลบุรี2 ปี ถึงจะจบปริญญาตรีครับ นี่แหละครับ และเรื่องทั้งหมดก็เริ่มต้นขึ้นจากตอนนั้นครับ ท่านฟังลองคิดดูนะครับ คิดดูตามเด็กบ้านนอก2คน ย้อนไปเมื่อ30 ปีที่แล้วนะครับ ไม่รู้จักอะไรเลยครับ ต้องเดินทางไปจังหวัดจันทบุรีครับ คราวนี้แหละครับ ความบันเทิงก็เริ่มขึ้นครับคืออย่างแรกเลย สอบถามอ๋อต้องนั่งรถไปหมอชิดก่อน สมัยก่อนก็มีรถแดงครับรถแดงคือ ไม่ใช่รถปรับอากาศนะฮะรถแดงจากอ่างทองไปหมอชิดเนี่ยก็จะเป็นรถแบบ ธรรมดาพัดลมอ่ะมันก็ไม่เปิดพัดลมอยู่แล้วมันก็ต้องเปิดกันหน้าต่างไปให้ลมก็ตีหน้ากระพือไปเรื่อยเรื่อยๆนะไปที่หมอชิด พอไปถึงหมอชิด ก็สอบถามว่าผมจะไปจันทบุรีเนี่ยไอ้สองคนเนี่ยไอ้ไม้กับไอ้ทิศเนี่ย จะไปยังไง พวกไอ้ พนักงานไอ้เขาเรียกอะไรพนักงานของบขส.ก็บอกว่าอ๋อต้องไปขึ้นรถที่เอกมัยไปท่ารถเอกมัยนะ ก็สอบถามกันมั่วแล้วคราวนี้ก็ผมจะไปเอกมัยไปยังไง สองคนก็ปรึกษากันแหละเฮ้ยถ้านั่งแท็กซี่มันเท่าไหร่วะแต่มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แล้วตังค์กลัวเงินไม่พอครับไอ้สองคนนี้นะฮะไอ้ไม้กับไอ้ทิศแบบไอ้เห็นเงินไม่พอวะเฮ้ยนั่งตามที่เขาบอกก่อนนั่งรถเมล์ไปมันก็นั่งรถเมล์ไปครับ นี่นั่งรถเมล์ไปที่เอกมัยฮะโดยไม่รู้จุดหมายเลยครับว่าเอกมัยเนี่ยมันอยู่ตรงซอยไหนถนนเส้นไหนอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าพนักงานบขส.เขาบอกมาว่านั่งรถสายนี้เดี๋ยวจะถึงเอกมัยและท่านคิดดูนะครับ30 ปีที่แล้วโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มี Google ไม่มี Google Map ไม่มีโอ้โหลองนึกภาพตามและเด็กบ้านนอกสองคนเดินกระเดอกระด้ามาครับมันจะทำยังไงกัน คราวนี้แหละครับ ก็ได้ขึ้นรถปอไปเขาเรียกรถปอสมัยก่อนเนาะรถปอ รถปอก็คือรถปรับอากาศอ่ะไอ้สมัยก่อนมันจะมีรถมันไม่ใช่ยูโรดิมันเป็นรถปอเขาเรียกรถปอเนาะก็ขึ้นไปเลยพอขึ้นไปนั่งในสักพัก มันก็เหมือนนานนะครับคือจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะไม่นานก็ได้แต่สองคนเนี่ยไอ้ไม้กับไอ้ที่บอกโอ้โห ทำไมมันนานงี้วะไม่ถึงสักทีเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่ถึงสักพัก คือรถมันติดอ่ะติดไปติดไปนั่งในรถแอร์ก็เย็นไป ไอ้เจ้าทิศก็หลับ สักพักเดียวครับไอ้ทิศกระโดด จากแบบนั่งอยู่กระโดดขึ้นมาแล้วบู๊แล้วก็เหยียบแบบกระโดดมารถก็ดังพอมันร่วงมาที่พื้นก็ดังตึ้มแล้วก็โวยเว้ยอย่างเงี้ยไอ้ไม้ถาม มึงเป็นไร ไอ้ทิศบอกกูฝันไปว่าตุ๊กแกกระโดดเกาะกูกูก็เลยตกใจโอ้โหคิดดูครับเด็กบ้านนอกหน้าตาเซ่อซื่อๆสองคนครับคนก็มองกันทั้งรถไอ้เด็กไอ้ชิบหายพวกนี้มาทำอะไรกันนี่ครับนี่คือเรื่องแรกนี่คืออย่างแรกที่ผจญภัยกันแล้ว พอนั่งไปสักพักเนี่ย เริ่มไม่ไหวแล้วเฮ้ย เรานั่งมานานแล้วนะไอ้ชิบหายมันไม่ถึงสักทีมันไงนี่ก็ถามกระเป๋ารถเมล์นั่นแหละพี่ถึงยังกระเป๋ารถเมล์ยังอีกนะยังถึงยัง ถามอยู่อย่างเงี้ยจน 4-5 รอบจนนึกแบบนึกอายกระเป๋ารถเมล์แล้วว่าไอ้ไม้กระทิตนึกอายกระเป๋ารถเมล์แล้วว่า โอ้ ไม่กล้าถามต่อแล้วตัดสินใจครับ กดกริ่งเลยลงสองคนลงแล้วบอกเฮ้ย มันน่าจะใกล้ถึงแล้วเรานั่งแท็กซี่แล้วคงไม่ปรึกษากันสองคนนะเฮ้ยเรานั่งแท็กซี่กันดีกว่าวะเดี๋ยวถ้าไงมันคงไม่เสียมากหรอกนะนั่งก็นั่งปุ๊บ พอลงรถเมล์มาปุ๊บโบกแท็กซี่ครับ ปึ๊บแท็กซี่จอดปุ๊บบอกไปท่ารถเอกมัย แท็กซี่ขับออกมาไม่เกิน40เมตรครับจอดก็จอดให้ลงบอกเนี่ยแล้วก็ชี้ไปฝั่งตรงข้ามนั่นน่ะท่ารถโอ้โหไอ้สองคนหัวเราะกันกากบอกโอ้กูนั่งมานิดนึงก็ไม่เสียตังค์แล้ว เรื่องก็ไปต่อตรงที่ว่ามันมีเรื่องยิ่งกว่านี้เพราะว่าพอไปถึงสถานีเอกมัยก็ไปที่ตั๋วรถไปที่ที่เขาขายตั๋วนะว่าผมจะไปจันทบุรีเนี่ย มีรถสายไหนไปก็ ไปเลยก็ไปเลือกตั๋ว ไอ้ทิศถามเฮ้ยเราจะไปยังไงวะจะนั่งรถเที่ยวไหนวะ ไอ้ไม้บอกเฮ้ย เอาเที่ยวสุดท้ายเราได้ถึงโน่นเช้าพอดีจะได้ไม่ต้องไปนอนที่ไหนเราก็ได้ถึงโน่นเช้าพอดีก็ ไปสมัครเรียนเลย โอ้เมื่อตกลงกันแล้วก็ตีตั๋วเลยมาเที่ยวสุดท้ายที่เมื่อไหร่กันนี่ปึ๊บ น่าถ้าจำไม่ผิดนะครับเที่ยวสุดท้ายรู้สึกมันจะมันประมาณทุ่มครึ่งหรือ 2 ทุ่มเลยแหละครับ แต่ขอโทษครับ จากกรุงเทพไปจันทบุรีเนี่ย ไปถึงนู่นผมไม่แน่ใจนะตอนนั้นนะประมาณ 5 ทุ่มครึ่งหรือ6 ทุ่มหรือ4 ทุ่มหรืออะไรประมาณเนี้ยใช้เวลาไม่นานไม่ถึงเช้า คราวนี้เรื่องบังเกิดครับ พอถึงท่ารถปุ๊บไอ้สองคนนี่ก็ ถือเป้แต่ไอ้กระเป๋าเนาะกระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋าเอกสารก็เดินลงไปเลยคำแรกที่ได้ยินในจันทบุรีครับคืออะไรรู้ไหมครับมาด้าไหมพี่มาด้าไหมพี่มาด้าไหมพี่ ไอ้สองคนงงครับ ไอ้ไม้ไก่ทิศงงครับมาด้ามคืออะไรครับมาสด้ามคืออะไรเฮ้อใส่ได้อย่างเดียวมาด้ามาด้าไหมพี่มาด้าเลยมาด้าเลยคำว่ามาสด้านั้นนะเวลานั้นเมื่อ30 ปีที่แล้วครับคิดดูไอ้เด็กบ้านนอกสองคนจากอ่างทองอ่ะมันก็ไม่รู้จักอยู่แล้วคืออะไร โอ้โหมาด้ามาด้าก็เลยตัดสินใจไปนั่งกินข้าว อยู่ตรงไอ้จะมีร้านเมื่อก่อนจะมีโต้รุ่งนะครับโต้รุ่งเปิดยันสว่างอ่ะเมื่อก่อนเขามีโต้รุ่งคือยังไม่มีกฎหมายว่าตี 2ปิดอะไรนี้ก็เปิดยันสว่างก็ไปนั่งกินข้าวตรงนั้นก่อน ก็นั่งกินไปกินมาก็เริ่มมอง โน่นมองนี่จนเจ้าของร้านสงสัยสงสารนะเพราะไอ้เด็กมันนอกเสลอเสลอสองตัวเนี่ยมันคงไม่มีที่พักนะไอ้หนูจะไปไหนกันไอ้เจ้าของร้านนะโต้รุ่งอะเนาะ อ๋อผมจะมาสมัครสอบสมัครเรียนครับแล้วไม่มีที่แล้วเขาถามจะนอนที่ไหนเนี่ยอ๋อไม่มีครับจะหาที่โรงแรมบอกเอาอย่างงี้ ไปนอนเนี่ยชั้นบนเนี่ยเป็นห้องอ่ะคืนละ100เอาไหมไอ้สองคนก็มองหน้าเอาก็เอาเป็นห้องนอนไงรู้ไหมครับ เป็นคล้ายๆเป็นห้องเก็บของเรื่องสักอย่างแล้วก็มีท่อ ห้องน้ำจากข้างบนต่อลงมาน้ำก็หยดติ้ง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 ตรงปลายเตียงอะเนาะแล้วก็เป็นเตียงเล็กๆขนาดสัก เมตรกว่าเมตร 20อะมั้งเมตรหรือเมตรเดียวนะแล้วก็ต้องนอนเบียดกันสองคนครับโอ้โหพัดลมตัวหนึ่งครับน้ำในห้องน้ำที่มันต่อท่อลงมาเป็นท่อประปาท่อน้ำห้องน้ำที่ไหลก็หยดตั้ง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  และที่สำคัญครับ ท่านผู้ฟังครับ ที่สำคัญคือ มันจะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งอะที่มันกรอกหูไอ้ทิศกับไอ้ไม้เนี่ย นับตั้งแต่วันนั้นมา30กว่าปีมันก็ยังจำได้อะ เพราะช่วงนั้นจะเพลงนี้จะดังมากก็เป็นร้านข้าวต้มนะมันจะมีสมัยก่อนจะเป็นตู้เพลงเขาก็จะหยอดตัวเนี้ยต้มยำอกหักผัดผักแอบรักโรงคอยิ่งนักแกงจืดหน้าบูดผักบุ้งไฟสวาดผัดเผ็ดรักคุดอร่อยที่จอรอคอยทุกวันอย่างเงี้ยครับเพลงเนี้ยมันเปิดกันเกือบ20รอบยันเช้าครับ ไอ้ไม้ไก่ที่มันนั่งฟังจนแบบร้องได้จนต้องมาหาตอนหลังก็มาหากันอ่ะนี่มันเพลงนี้ใครร้องแล้วมันก็เป็นเพลงประจำวงเล่าของไอ้สองคนนี้ต่อมาเรื่อยๆว่าเอ้ย มันเหมือนเอ้ยกูเคยได้ยินเพลงนี้เนาะกูอยากจะฟังเพลงนี้ประมาณนี้ครับ รุ่งเช้า ไอ้สองคนนี้ก็ อาบน้ำอาบท่าลงมาแล้วก็ถามไอ้เจ้าของร้านนั่นแหละไอ้ป้าแล้วผมจะไปไงต่อเขาก็บอกเนี่ยนั่งรถเมล์เนี่ยผ่านเนี่ยเส้นนี้เลยมันจะไปกิ่งอำเภอเขาคิชฌกูฏจากตรงเมืองนะเนี่ยเลยมันจะผ่านวิไลเนี่ยก็นั่งไป พอไปถึงวิไลก็จัดการสมัครโอ้โหวิทยาลัยจะบอกตอนนั้นสวยมากครับมันเป็นสวนมันจะเป็นสวนเงาะสวนทุเรียนอยู่ในวิไลเลยอ่ะเพราะว่าเกษตรเนาะโอ้โหสวยงามมากก็สมัครปุ๊บ สมัครเรียนเสร็จสมัครปุ๊บแล้วเขาก็ วันนั้นรู้สึกจะให้สอบเลยพอสอบเสร็จอะไรเสร็จเขาก็บอกว่าอีกประมาณ2อาทิตย์อ่ะมาฟังผลสอบที่นี่ ไอ้สองคนเมื่อจัดการเรียบร้อยแล้วสอบเสร็จอะไรเสร็จเย็นๆก็ตีรถกลับมาที่ ไอ้บขส.แล้วก็นั่งรถกลับมาที่หมอไอ้ที่ครับที่กรุงเทพที่เอกมัยเนาะ แล้วคืนนั้นรู้สึกว่ามันจะมันนอนกันที่หมอชิดเช้าค่อยตีรถเมล์กลับไป อ่างทองนะครับ พอ2อาทิตย์ ที่ว่าวันที่ต้องไปฟังประกาศผลสอบอ่ะคราวนี้ก็จะมีเพื่อนไปคนชื่อแบนไอ้แบนก็จะไปคนก็ไปฟังผลสอบกัน แต่คราวนี้จะรู้สึกว่าเริ่มรู้แล้วกูต้องนั่งรถตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้ แล้วก็มาเฉลยกันว่าพอ คือวันที่ไปฟังผลสอบเนี่ยคราวนี้ไปตอนเช้ากันก็ไปจะไปถึงโน่นประมาณบ่ายๆนะฮะ ก็เลยถามเขาบอกมาสด้ามาสด้าไหมมาสด้าไหมเราก็ถามว่าเอคือตอนนั้นน่ะเมื่อคืนนั้นที่ไปครั้งแรกเขาไม่กล้าถามเพราะว่ามันดึกๆดื่นๆก็ถามคือมาสด้าคืออะไรอ๋อคือเรารับจ้างไงจะไปไหนก็บอกเขาเลยแล้วก็ถามพี่แล้วผมจะไปเนี่ยผมไม่มีที่พักพรุ่งนี้ผมจะไปฟังผลสอบที่นี่พี่หาที่พักให้หน่อยมาสด้าคนนั้นใจดีมากครับ พาพวกผม3คนนะไอ้ไม้ไอ้ทิศไอ้แบนเนี่ย3คนนะ ไปที่โอ้โหโรงแรมอย่างดีแต่ตอนนั้น120 บาทครับ แพงกว่าเดิม20 บาทแต่ขอโทษครับ2เตียงมีแอร์มีอะไรโอ้โหนอนกันสบายๆและตอนนั้น ด้วยความที่ว่าเป็นคนอ่างทองนะฮะคนอ่างทองนะ จะพูดเหน่อพูดเหน่อพูดเหน่อติดสุพรรณนะมันเหน่อเลยคือเราอาจจะฟังคนอ่างทองอาจจะพูดตัวเองว่าไม่เหน่อแต่เวลาไปจันทบุรีเนี่ยไปสั่งข้าวกินอะไรกินเนี่ยเขาบอก คนที่ไหนเนี่ยเขาจะแซวบอกอ๋อคนอ่างทองโอ้โหเหน่อจนแบบฟังแบบเขาบอกเหน่อแบบโอ้โหสั่งกับข้าวอะไรแบบไม่รู้เรื่องอะประมาณนั้นนะครับ ก็คืนนั้นก็ได้นอนโรงแรมแล้วเช้าเนี่ยมาด้าพี่มาด้าคนนั้นก็มารับแล้วก็ไปส่งตรงบขส.เพื่อจะรอขึ้นรถที่จะไป วิทยาลัยเกษตรที่จันทบุรี นะฮะ การพอเนี้ยพอจะไป ก็ไปฟังผลสอบพอไปถึงก็ฟังสอบอ๋อโอเคไอ้ไม้กับไอ้ทิศเนี่ยได้แล้ว สาขาพืชศาสตร์เอกพืชศาสตร์2คนนี้ได้แล้วก็ทีนี้ก็ ไอ้เด็กสองนี้ก็ฉลอง โดยทางนี้ว่าพอเดินออกจากมาไอ้ วิทยาลัยมานิดนึงอ่ะพอเดินย้อนกลับไปมันจะมีน้ำตกกระทิงอ่ะตรงนั้นเป็นเรียกน้ำตกกระทิงอยู่ในอำเภอกิ่งอำเภอเขาคิชกูฏเนาะ ก็ทีนี้ก็ ทำเลียนแบบโฆษณาเลยครับซื้อเบียร์กระป๋องที่ว่าหิ้วกันไปเลยคนละ น่าจะประมาณคนละ10กระป๋องหรือยังไงเนี่ย3คนก็ไปแบบเห็นโฆษณาเมื่อก่อนเป็นโฆษณาเนาะเอาเบียร์ไปแช่ในน้ำตกเย็นๆแล้วกินอ่ะโอ้ยที่ไหนได้ครับพอเบียร์ไปแช่ในเบียร์เย็นๆไปแช่ในน้ำตกอ่ะเบียร์มันคายความเย็นออกหมดเลยครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ไอ้3คนนี้ก็ เหมือนว่าฉลองเฮ้ยเพราะเจ้าแบนเนี่ยเขาได้ที่เรียนไปแล้วไอ้2คนนี้ก็ได้มั่งก็เหมือนว่าโอ้โหเพื่อนฝูงดีใจเว้ยได้ที่เรียนกันแล้วเพราะสมัยก่อนนะครับ การที่จะหาที่เรียนระดับอุดมศึกษาระดับปริญญาตรีเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับทำไมต้องฉลองไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่สมัยนี้ที่ว่ามันจะมีโอ้ยเรียนโน่นเรียนนี่ก็ได้เรียนอะไรก็ได้สมัยก่อนเนี่ยหนึ่งหาที่เรียนยากและสาขาที่จะให้ตรงจริงๆก็ยากมากโอ้ใครได้สาขาที่ตรงนะโอ้ก็เป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่ดีใจครับก็ไปนั่งที่น้ำตกนั่นนะครับ น้ำตกเขาเรียกน้ำตกกระทิง ก็ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กระป๋องสักพักก็เริ่มเล่นน้ำก็ตอนนั้นน้ำตกกระทิงยังไม่เป็นที่รู้จักนะฮะตอนนั้นเมื่อ30ปีที่แล้วยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันคนก็จะไปน้อยๆ3คนนี้ก็เล่นน้ำกันเลยปุ๊บปั๊บถอดเสื้อผ้าหรืออะไรกางเกงในตัวเดียวอะลงมาในน้ำก็เล่นเฮฮาเฮฮาไปสักพักหนึ่งครับ ยังมีผู้หญิงอยู่กลุ่มหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดประมาณ5-6คนหรือ 6-7 คนเนี่ยเป็นผู้หญิงล้วนๆเลยครับโอ้โหหน้าตาน่ารักสวยมาเลยนั่งก็นั่งตรงกองเสื้อผ้าที่ไอ้ไม้ไอ้แบนไอ้ทิศมันกองไว้ครับ ไอ้พวกนี้ก็เล่นไปเลยก็แรกก็ไม่คิดอะไรสักพัก มันเริ่มหนาวครับจะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้เพราะไอ้พวกนั้นนั่งอยู่ข้างกองเสื้อผ้าและผู้หญิงพวกนั้นมันก็ไม่ยอมไปไหนนะก็นั่งคุยนั่งเล่นกันไปนั่งกินขนมโยนขนมให้ปลากินไอ้3คนนี้ก็เริ่มสั่นแล้วเหลือกางเกงในตัวเดียวอยู่ที่อยู่ในน้ำตกเนาะ จนทนไม่ไหวครับตัดสินใจเฮ้ยมันเห็นมันเจอเราครั้งเดียวก็ด้วยเบียร์คนละเกือบ10กระป๋องด้วยอย่างเงี้ยก็ มึนอึนขึ้นตีมึนขึ้นไปเดินขึ้นไปเลยครับไปหยิบเสื้อผ้ามาใส่ตรงนั้นเลยครับนี่ครับแล้วก็เดินกลับมาแล้วก็ ไปนั่งรถกลับมา ไปนั่งรถจากไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ จากตรงหน้าน้ำตกอ่ะแล้วก็โบกรถที่ว่าสายที่จะเข้าไปตรงไอ้บขส.ได้นะครับแล้วก็นั่งกลับ นี่ครับแล้วก็นั่งกลับมาแล้วก็มานอนที่พักที่โรงแรมอีกอันนึงแล้วก็เอามาถึงบขส.ก็เรียกพี่มาสด้ามาพี่มาสด้าเขาจะอยู่แถวนั้นนะคือมาสด้าเนี่ยคือใครที่เป็นรถรับจ้างอ่ะจะเป็นรถมาสด้าหมดอ่ะเขาเรียกมาสด้ามาสด้ามาสด้าหมดเลยก็ให้พาไปส่งที่โรงแรมนั้นก็ไปส่งก็นอน พอ นอนเสร็จเช้าอีกวันก็มานั่งรถกลับแล้วก็ กลับมาที่อ่างทองครับ แต่ แบนเนี่ยได้เรียนที่เขาได้เนาะแต่ไมค์กับทิศไม่ได้เรียนที่ เกษตรที่จันทบุรีนะพอต่างคนต่างเฮ้ยมันก็ช่วงนั้นมันก็ไกลด้วยอะไรด้วยแล้วก็เลยเปลี่ยนที่เรียนกันใหม่อย่างทิศก็ไม่เรียนเกษตรก็มาเรียนศิลปะ อย่างไมค์ก็ไปเรียนนิเทศนะครับนี่คือเรื่องราวของชาวยุค 90 ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่ตื่นเต้นตื่นอะไรเฮ้ยฟังนี่ท่านผู้ฟังอาจจะบอกเฮ้ยมาเล่าอะไรผู้ฟังเนี่ยแต่คือมันแต่ถ้าคิดไว้เมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ยการที่เด็กบ้านนอก2คนนะต้องไปเผชิญโลกผจญภัยต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆนะเพราะหนึ่งมันไม่มีโทรศัพท์มันไม่มีอินเทอร์เน็ตสอบถามมันไม่มี Google ว่าเราจะไปทางไหนยังไงยังไงใช้ปากอย่างเดียวถามแล้วถ้าเกิดผิดพลาดไปครั้งหนึ่งเช่นนั่งรถผิดหรืออะไรเนี่ยคือมันยาวไปเลยคิดดูเลยนะท่านฟังลองนึกภาพว่า เหมือนคนตาบอดอะเดินไปตรงไหนก็แบบไม่รู้อะนะฮะนี่คือการผจญภัยแบบมันก็เป็นเรื่องแบบเรื่องเรียวๆการผจญภัยของเด็กยุค 90 ว่าต้องเจออะไรบ้างต้องเจอ อะไรล่ะ ต้องเจอรถบัสด้า ต้องเจอกับกรห้องนอนแบบนี้ต้องเจอกับผู้คนแต่สมัยก่อนผู้คนก็ใจดีมากๆยิ่งคนจันทบุรีใจดีครับโอ้โหช่วยเหลือยิ่งเห็นในเด็กอ่างทองพูดเนอๆไป2คนโอ้โหใช่เอามากินข้าวก่อนลูกมาอะไรนี่ครับนี่ครับนี่ก็คือเรื่องเล่า ของชาวยุค 90 ในการที่จะไปสอบครั้งหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือชอบ การเรื่องนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ